ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Next Gear Reviews ช่องที่รวมพลังกับความแม่นยำ และยานยนต์ทุกคันล้วนมีเรื่องราว ให้เล่าวันนี้เรามีบางอย่างที่กำลังเป็นกระแสแรงในโลกของรถกระบะ Honda Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับ Honda ได้ก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันอย่างเต็มตัวด้วยรุ่นใหม่ ที่กล้าท้าชน เจ้าตลาดอย่างโตโยต้าและ Ford โดยตรงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของการเปิดตัวที่เขย่าวงการนี้ Honda Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือการประกาศจุดยืน หลังจากหลายปีแห่งการคาดเดา และเสียงเรียกร้องจากทั่วโลกให้ Honda ผลิตรถกระบะที่เน้นการใช้งานจริงตอนนี้ Honda ตอบรับคำเรียกร้องนั้นอย่างยิ่งใหญ่ Hilux ใหม่ รวมเอาความน่าเชื่อถือ และความหรูหราที่ Honda ขึ้น ชื่อมาผสานกับความดุดันที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะในเมืองหรือทางวิบากรุ่นนี้พร้อมลุยไปกับคุณ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Honda Hilux ใหม่ ดูดุดัน และทรงพลังอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสะดุดตากับกระจังหน้าทรงรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมต่อกับซุ้มล้อเส้นไฟ ดี อาร์ ไลน์ signature ของ Honda ทำให้หน้ารถดูโดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนกลางบ่งบอกถึงความแรงที่ซ่อนอยู่ส่วนซุ้มล้อมีการเสริมขอบพลาสติกสีดำให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ด้านข้างของรถคุณจะเห็นได้ทันทีว่าแชสซีใหม่กว้างขึ้น ทำให้รถดูทรงพลังและมั่นคง เส้นสายตามตัวถังถูกออกแบบอย่างมีมิติทั้งดุดัน และมีความพลิ้วไหวล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยางออฟโรดติดตั้งมาให้จากโรงงานเสริมลุคบึกบึน ได้อย่างลงตัวด้านท้ายมีการออกแบบฝาท้ายใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดทรงซีและสัญลักษณ์ Honda แบบนูนเพิ่มความพรีเมียม ในเรื่องของขุมพลัง Honda เสนอทางเลือก สอง แบบสำหรับ Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องยนต์พื้นฐานคือแบบสี่สูบเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ ปอนด์ฟุต ส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สาม ศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังถึง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่า ทั้งลาก ทั้งบรรทุก หรือลุยแบบหนักๆก็ไม่มีหวั่น เครื่องยนต์ทั้งสองแบบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่พัฒนาใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และตอบสนองได้ดีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Honda ยังมาพร้อมโหมดเลือกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหิมะหรือหินล้วนถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่มั่นใจระบบกันสะเทือน ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดรองรับการกระแทกและขับลุยได้ดีขึ้น โดยไม่สูญเสียความสบายเมื่อต้องวิ่งบนถนนเรียบ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้ว คุณจะพบกับการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราคอนโซล หน้าออกแบบ ให้ใช้งานง่าย และหันเข้าหาคนขับหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสาม นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง และลำโพงบน สิบสอง จุดที่ให้เสียงกระหึ่ม วัสดุภายในถูกเลือกใช้ให้เหมาะกับการใช้งานที่สมบุกสมบันแต่ยังคงดูพรีเมียมเบาะหุ้มหนังตัดเย็บ ด้วยด้ายสีตัดกันรายละเอียดอลูมิเนียมปัดเงา และพื้นยางกันลื่นสะท้อนจุดประสงค์ของการใช้งานส่วนเบาะหลังออกแบบ ให้มีพื้นที่วางขากว้างขึ้น และปรับเอนได้เพิ่มความสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มาดูที่กระบะท้ายกันบ้าง Honda ออกแบบให้ลึกและกว้างขึ้นบุด้วยวัสดุกันรอย และมีช่องเสียบไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี ติดตั้งมาให้ในกระบะเลยครับ นอกจากนี้ยังมีจุดยึดสัมภาระหลายจุดกล่องเก็บของซ่อนใต้กระบะและฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมบันไดในตัว ในด้านเทคโนโลยี Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแพ็กเกจ Honda Sensing Pro รุ่นล่าสุด ครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบ ช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดกล้องมองรอบคันและกล้องใต้ท้องรถ เพื่อช่วยลุยทางวิบากนี่คือระดับความปลอดภัยที่คุณวางใจได้ โครงสร้างตัวรถเป็นแบบเฟรมเหล็กเสริมแรง พร้อมโซนดูดซับแรงกระแทกมีถุงลมนิรภัย หก ใบระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวป้องกันการเบี่ยงขณะลากพ่วง และระบบช่วยป้องกันการพลิกคว่ำใหม่ล่าสุดจาก Honda ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าน่าประทับใจรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบให้เฉลี่ยประมาณ สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรส่วนดีเซล วี หก อยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับพลังที่ได้ สิ่งที่ทำให้ Honda Hilux ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือความสมดุลมันไม่ใช่แค่รถลุยแต่ยังเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันลากของก็ได้วิ่งในเมืองก็ดีเดินทางไกลก็สบายเป็นรถกระบะที่พร้อมจะทำทุกอย่าง โดยไม่สูญเสียความหรูหรา สำหรับรุ่นย่อย Honda วางไว้ สาม รุ่นได้แก่ Trailrunner รุ่นพื้นฐานที่เน้นความแข็งแกร่ง อี เอ็กซ์ แอล ที่เพิ่มความสะดวกสบาย และ Black Edition ที่จัดเต็มทั้งความหรูหรา และเทคโนโลยีเช่นเบาะระบายอากาศระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า หัก และดีไซน์ภายนอกแบบดำล้วน ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Trailrunner และไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับ Black Edition ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ คำถามคือ Honda Hilux ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเปลี่ยนเกม ในตลาดกระบะหรือไม่คำตอบคือใช่แบบไม่ต้องสงสัย มันคือนิยามใหม่ของคำว่า กระบะพร้อมลุย ที่ยังหรูใช้งานได้ทุกวัน และไว้วางใจได้ในระยะยาว จบแล้วครับสำหรับรีวิววันนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบเจาะลึกของ Honda Hilux ปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Next Reviews ที่เดียวที่คุณไว้ใจได้